วันนี้แดดออกดีมาก อยากจะซักผ้าซะเหลือเกิน แต่ก็น้ำฝนเล่นตกซะทุกวันเลยช่วงนี้ ยังไงก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่เราก็โตแล้วนะเนี่ย
คะ
เห็นแดดแล้วอยากซักผ้า
ทุกคนเป็นเหมือนเราไหม
แล้วทุกคนซักผ้าอาทิตย์ละกี่ครั้งอากาศร้อนๆแบบนี้กางเกงช้างช่วยได้เยอะมากตะกร้าจะขาดไหมเนี่ย
อัง หูมาก
อย่างเราก็จะซักผ้าอาทิตย์ละครั้ง แต่ก็คืองงมากซักผ้ายังไงก็ไม่หอมเหมือนแม่ใส่ผ้าลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว
เรา
เราก็จะไปทำงานบ้านอย่างแต่ละวันของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละวนลูปวนไปวนมาตื่นมาทำงานบ้านกินข้าวตัดต่อใครที่ดูถึงตรงนี้
แต่อื่น คลิป ช่วยกด Subscribe ให้หนูหน่อยนะคะ
อากาศร้อนเนาะรีบขึ้นบ้านก่อนเลย
ต้อง
ทีนี้ก็ขอเปิดพัดลมแล้วเราก็จะเคลียร์โต๊ะในครัวให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าเราไม่ชอบอะไรที่มันรกเป็นคนที่กินน้ำน้อยมากกินทีไรก็จะเหลือตลอดเราก็จะเอามาแช่ในตู้เย็นเหมือนเดิม
แล้วก่อน เราลก ตู้เย็นแน่นมาก
เรากับกระดาษเปียกเนี่ยเป็นคู่ซี้ในงานบ้านเลยนะ ชอบเช็ดมากแม่แอบบ่นว่าทำไมดึงเยอะจังกินน้ำกันสักหน่อยร้อนๆแบบเนี้ยได้กินน้ำเปล่าเย็นชื่นใจอย่างเงี้ยมันสดชื่นจริงๆนะ
จนมาก พัก หน่อย